ตอนนี้คือเดินตลาดเรียบร้อยนะคะ ตอนเดินตลาดก็จะไม่มีกระจิตกระใจจะถ่าย เพราะว่าคนเยอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าออกข้างในด้วยก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะคะในตลาดค่ะ แต่ก็ไปอัลตราซาวด์มาแล้ว ข่าวดีก็คือได้ลูกสาว <laughs> เป็นผู้หญิงนะคะ หมอบอกว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็แข็งแรงดีด้วยค่ะ อ๋อค่ะ กว่าอัลตราซาวด์มา ว่าเป็นผู้หญิงไหนค่ะ ทราบแล้วว่าลูกสาวหรือลูกลูกชายนะคะ สบายใจแล้ว เพราะเราจะได้เตรียมของถูก จริงๆคนไทยใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยให้เตรียมของมากนักนะคะ ทั้งถ้าถ้าจะเตรียมก็คือต้องให้คนอื่นให้ เสื้อผ้าก่อนอะไรอย่างนี้ ผ้าอ้อมอะไรอย่างนี้ต้องให้คนอื่นให้ก่อนแล้วเราถึงจะซื้อได้นะคะ อันนี้คือความเชื่อของคนไทยคนไทยใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบ เกือบเที่ยงแล้วค่ะ ทุกคนกำลังขนของ ขึ้นรถนะคะ เราจะได้เราจะต้องไปนั่งรถข้างนอกเมืองค่ะ ไม่ได้นั่งตรงนี้ไปนะคะ เป็นไงได้ลูกสาว
ก็ดี
เคยพูดไว้ว่าอะไร <laughs> พี่แสงเคยพูดไว้บอกว่าถ้าหากว่าได้ลูกชายนะคะ ก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว ไม่ทานไม่ทานเนื้อไก่ ตอนนี้คือไม่ทานเนื้อหมูแล้ว แล้วก็ไม่ทานเนื้อวัว เหลือแต่ไก่กับปลา ถ้าหากว่าได้ลูกชายจะไม่ทาน ทั้งไก่ ไม่ไม่ทานเนื้อเนื้อไก่แล้ว อะไรอย่างนี้ แต่ก็เป็นลูกสาว ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ยังไม่ทานเจเนาะ เอาไว้ปีอื่นๆ <laughs> เอ่อ งั้นเราจะขึ้นรถก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนค่ะ เราจะต้องนั่งรถคันนี้ไปนั่งรถที่นอกเมืองนะคะค่ะได้เลยนั่งรถกันในกว่านั่งรถตั้งนอกเมืองนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปตลาดนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านขึ้นกว่ากาดนะคะ ส่วนเราก็จะออก แล้วนะคะ ไปนั่งรถที่นอกเมืองค่ะ จากตรงนี้ไปไม่ไกลนักนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีถ้ารถไม่ติดค่ะ ถ้ารถติดก็ อาจจะ เจ็ดหรือแปดนาทีนะคะ เราก็จะมานั่งรถตรงนี้ค่ะ รถที่เราจะนั่งไปนะคะ ก็จะมีรถแบบนี้ที่จะไปถึงน้ำลัน แล้วก็ มีเราจะนั่งรถตู้ไปนะคะ ค่ารถคนละ ห้าพันจาท ตอนนี้คือกำลังขนของขึ้นรถค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเป็นข้าวยามเตงครึ่งรถกำลังจะออก ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วค่ะ ส่วนมากข้างหลังก็จะเป็น ส่งของมากกว่าคนเดินทางนะคะ ครึ่งมากกว่าครึ่งรถก็คือจะเป็นของทั้งหมดเลย ปอมีกล ออกแล้วนะคะ เจอกันใหม่ที่น้ำลันค่ะ ระหว่างทางคงไม่มีแรงถ่ายแล้ว น่าจะ หลับตลอดทางนะคะ <laughs> ไง ไปนานางมาสนุกไหม
สนุก
ทำไมรีบกลับสนุก
ไม่ใช่สนุกว่าอะไรนะสงบ
มีความสุขสงบ
สงบ
<laughs> โอเค งั้นกลับแล้วค่ะ แล้วเจอกันก็เต็มมือยาวค่ะ กลับมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นจะเราออกจากที่ลาเซียวมาเที่ยงครึ่งค่ะ ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าเลยนะคะ ขอค่ะเขาค่ะลึกดีลาเซียวมาค่ะดัง เต็มมือสิบสองโมงครึ่งค่ะเนาะเมื่อแล้วก็สี่โมงไว้วันค่ะค่ะดังสามชั่วโมงไปนี่ค่ะ ลูกตีนานางมาหลายชั่วโมงนั่น ลูกนานางมาถึงน้ำปองสองชั่วโมง ลูกน้ำปองมาถึงนาซาน ลูกน้ำปองมาถึงนาซานสิบห้าสามมินิท แฮก็ลูกนาซานมาถึงลาเซียวหนึ่งชั่วโมง สามชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่ง ไว้ว่าสี่ชั่วโมง แล้วก็ลูกตีลาเซียวมาถึง ตีน้ำลันสี่ชั่วโมงใช้เวลาแปดชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะเราออกจากที่นานางมาถึงน้ำปองใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะแล้วก็จริงๆจากน้ำปองมาถึงที่ลาเซียวนะคะก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จากลาเซียวมาถึงที่น้ำลันใช้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดเอ่อ เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะคะใช้เวลาแต่ว่าเมื่อคืนเรามานอนที่นาซานที่บ้านพี่สะใภ้ค่ะ โอ้ยกลับมาวุ่นวายเหมือนเดิม <laughs> เพิ่งมาถึงเองคิดถึงนานางละ คิดถึงบรรยากาศแบบเงียบเหงาสงบแบบสุดยอดธรรมชาติ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว ตอนนี้ก็คงอีกนานนะคะ กว่าจะได้กลับ งั้นคลิปนี้ก็ค่ะจะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปวิดีโอหน้าค่อยมาสรุปว่ากลับไปนานางทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ภูมิใจมีเรื่องภูมิใจอะไรบ้างอย่างนี้ มีอะไรที่จะคุยเยอะแยะเลย แต่วันนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เอาค่ะ เมื่อในก็เตย้อนลือก่อนค่ะ เมื่อในก็เตย้อนลือก่อนค่ะ จังได้ทบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ